คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย วันทองคาร์เพอร์ฟูมฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วไปหลอนกันครับ สวัสดีครับคุณ X
ครับสวัสดีครับก็
แล้ววันนี้พี่ X มากับเรื่องถนนสายเอเชียนะ
อย่างที่ทราบกันนะครับที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เมื่อสักครู่ว่าพี่เนี่ยทำงานช่อง 7วันนั้นเลิกงานดึกแต่หลายปีแล้วนะเรื่องนี้พี่ขอบอกว่าย้อนหลังนี่ต้องมี โอ้รวมๆต้องมีเกือบ20 ปีอ่ะ
เกือบ20 ปีแต่ทุกวันนี้ก็ยังชัดเจนเสมอใช่ไหมฮะ
ใช่ ย้อนหลังไปประมาณ20 ปีพี่ทำงาน
ครับ
วันนั้นเลิกงานประมาณ ทุ่มหนึ่ง
ครับ
แล้วพี่ต้องมีภารกิจก็คือวันละคืนนั้นน่ะ พี่ต้องพา ภรรยากับลูก กลับต่างจังหวัด ซึ่งขึ้นเหนือไปอ่ะมันก็ไม่ถึงเหนือดีอะนะ
ครับ
เป็นภาคเหนือตอนล่างแล้วกัน
ครับ
ภาคกลางตอนบน ก็ระยะทางประมาณ200กว่าโล200เกือบ300อะนะ ทีนี้ ถนนสายเอเชียสมัยก่อนเนี่ย มันไม่ได้เป็น4เลนเหมือนปัจจุบันนี้
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันจะเป็นแค่ วิ่งไป2เลนแล้วก็กลับ2เลน ท่านผู้ฟัง ลองนึกภาพนะแล้วตรงช่องตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นร่องน้ำ เป็นร่องน้ำแล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ย จะเป็นแผ่น barrier เป็นอยู่ บางช่วงอะนะไม่ได้ตลอดเส้นทาง
ครับ
พี่กลับจากที่ทำงานมารับลูกกับเมียที่บ้าน ก็ประมาณ 2 ทุ่มแล้วก็ออกกันไปเลย
อืม
ขึ้นไปเลย รถปกติ เหตุการณ์ปกติทุกอย่าง จนกระทั่ง เดินทางมาถึง จังหวัดอ่างทองแยกอ่างทองแล้วเลยแยกอ่างทองไปแล้วก็จะเข้าสิงห์บุรี
ครับ
ช่วงนี้มันจะเป็นทางตรงค่อนข้างยาว ใช่ไหมจากอ่างทองไปสิงห์บุรีเนี่ยจะยาว คือช่วงแรกนี่ก็คือขับมาปกตินะแต่พอเลย อ่างทองมาเนี่ยเลยแยกที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าอ่างทองเนี่ยสายเอเชียเนี่ยตรงขึ้นไป ฝนเริ่มตกแล้วแต่ตกไม่เยอะตกปล่อยๆตกปล่อยๆบางๆอ่ะแต่ก็ฝนตกอ่ะแต่ก็ทำให้ถนนมันสามารถลื่นได้อ่ะนะ
ครับ
ก็ขับไปเรื่อยๆไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะเลยเพราะว่า ลูกนอนอยู่เบาะหลัง ภรรยาก็นั่งข้างหน้า เราก็ขับไปพี่ขับอยู่เลนขวาสุดเลนขวามันจะมีแค่2เลนนะสมัยก่อนนะ เลนขวาความเร็วก็ใช้อยู่ประมาณ 80 90 80 90เนี่ยประมาณนี้แหละทีนี้เราเลยอ่างทองมาได้สักประมาณ15 นาที20 นาทีนี่แหละ เออ พี่แสงไฟรถพี่ที่สาดไปข้างหน้าเนี่ย พี่เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแล้ว เป็นคนที่กำลังเข็นจูงจักรยาน อยู่ติดกับแผ่น
อืม
barrier ทางด้านขวา
โอ้โฮอยู่กลางถนนเลย
อยู่กลางถนนเลยแล้วตรงนั้นมันมืดมากนะ
เออ ครับ
มืดไม่มีตรงข้างทางสมัยก่อนนี่จะเป็นทุ่งนาสลับกับพวกป่าบางๆอะนะ
ครับ
ป่าต้นอ้ออะไรประมาณนี้ที่มันบางๆอยู่แล้วก็สลับกับทุ่งนา แล้วมืดมาก ตรงนั้นมืดมากเราสังเกตแค่เส้นถนนเท่านั้นเองอ่ะแล้วก็นานๆจะมีบ้านคนหรือว่าเป็น ตึกเป็นอะไรที่มันยังแสงไฟยังน้อยอยู่อ่ะอยู่ไกลๆลิบๆนานๆจะเจอทีนึงนะ20 กว่าปีที่แล้ว พี่สังเกตเห็นแล้วล่ะเราก็เห็นแล้วปุ๊บพอเราเห็นปุ๊บ พี่ก็ตบจาก เลนขวามาอยู่เลนซ้ายแล้วก็ชะลอ ความเร็วลงมาอีก เพื่อที่จะ ให้เราห่างไว้ก่อนอ่ะ เราห่างไว้ก่อนปรากฏว่าพอพี่ตกมาอยู่ทางซ้ายปุ๊บเนี่ยอยู่ๆ คนที่จูงจักรยานคนเนี้ย
อืม
ข้ามถนนเลย
หือ
หักออกมาเลย คือแบบกระชั้นมากอะแบบพี่ทำใจแล้วแบบ
โอ้ชน
ยังไงก็ต้องยังไงชนแน่ๆยังไงต้องชน
เออ
ยังไงก็ต้องชนคือพี่เบรกแบบ รถ ABS แบบรถตัดอะ
ครับ
แต่ไม่ถึงกับเส้นหักนะคือโชคดีคือพี่ชะลอความเร็วลงมาแล้วด้วยไง คือแต่ว่ายังไงมันก็ต้องชนเพราะว่า มันนิดเดียวจริงๆอะ
เออเข้าใจเลยมันฉุกละหุกมากมันฉุกเฉินเออ
แล้วแบบ ฉุกละหุก คือเบรกล้อตายอะแล้วมันก็ลากพืดไปเรื่อยรถมันก็จะส่ายพืดปัดไปเรื่อยใช่ไหมแต่เราคุมรถอยู่ โชคดีตรงที่เราไปเราใช้ความเร็วไม่สูง ตรงนี้แหละเสร็จแล้วคือเบรกขนาดลูกที่นอนอยู่ที่เบาะหลังนะ <chuckles> มากองกันอยู่ข้างหน้าหมดเลยอ่ะ
อืม
แรงมากแล้วพอพี่ ตั้งจังหวะได้ตั้งรถได้เอารถคือตอนนั้นเนี่ยเราโกรธมากเลยนะพี่โกรธมากบอกเฮ้ยทำไมคุณข้ามถนนแบบนี้คุณจูงจักรยานแบบนี้ คุณไม่ดูเลยคุณไม่เห็นแสงไฟคุณไม่อะไรเลยเหรอ
แล้วจริงๆคุณไม่ควรขับจักรยานน่ะกลางถนนคุณต้องขับด้านซ้าย
เขาไม่ได้ขับนะเขาจูง
เอออ๋อเออเขาคุณต้องจูงด้านซ้าย คุณไม่ได้ไปเออไม่ได้ไป
ใช่ไหมเขาไปคุณไปยืนตรงข้าง barrier ซึ่งขับไปไกล
เออ
แท่ง barrier เนี่ยมันจะเป็นสีขาว พอมันกระทบแสงไฟเนี่ยเราพอเห็นเขาว่าเขาอยู่แล้วรถเขาไม่มีไฟเลยนะ
อันตราย
ไม่มีปกติถ้าจักรยานเนี่ยมันจะต้องมีแบบ แผ่นสะท้อนแสงหรืออะไรสักอย่างที่พอแสงไฟไปกระทบเราจะได้เห็นถูกไหมฮะ
อืมๆถูกครับ
แต่นี้มันไม่มีเลยคือเงียบคือมืดสนิทเลยแล้วที่น่าสังเกตอีกนิดหนึ่งก็คือ
จริง
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย รถตามหลังพี่ก็ไม่มีแสงไฟตามมาเลย
โชคดี
แล้วรถที่สวนที่ล่องลงมาจากทางเหนือลงมาเข้ากรุงเทพเนี่ยก็ไม่มี คือมันเหมือนกับมันอยู่ใน อีกในภวังค์หนึ่งอีกโลกหนึ่งหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเงียบแล้วฝนตกด้วยปล่อยๆคือพอเราแบบเราตั้งสติได้ เอารถเข้าข้างทางได้ทีเนี้ย เขาก็ยังเข็นจักรยานเนี่ยจูงจักรยานเดินไปข้างหน้าที่อยู่นะหน้ารถพี่เนี่ยเขาก็ไปของเขาเรื่อยคือเขาเหมือนเขาไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยนะ
เขานิ่งๆเลยนะ
นิ่งอย่างเดียวนิ่งอย่างเดียว พอพี่ตั้งรถได้พี่ขับรถตามท้ายเข้าไปนิดนึงอ่ะไฟรถก็ต้องส่องไปข้างหน้าถูกไหมครับ
ครับ
ด้วยความที่เราเนี่ยโอ้เราโมโหเราของขึ้นมากเลยว่าเฮ้ย ขอหน่อยวะ พี่เปิด รถจอดปุ๊บเขาก็ยังเข็นอยู่นะแต่เขาไปไม่เร็วนะเขาเข็นช้าๆ พี่เดินลงไปปุ๊บ พี่เดินเลยพี่ถามคุณ เป็นคุณลุงนะครับเป็นคุณลุง แต่งกายลักษณะ คล้ายๆชาวนา
อืม
หรือทำเกษตรกรรมประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มีผ้าขาวม้าด้วย เป็นผ้าขาวม้าด้วยใส่หมวกด้วย
ครับ
เป็นหมวกสานนะครับหมวกสานที่นิยมใส่กันเกษตรกรชอบใส่กันนะครับ
ครับ
พี่ก็พูดคุณลุง ทำไมคุณลุงทำอย่างนี้มันอันตรายมากนะอย่างเงี้ย มันอันตรายมากเลย มันทำไมมันไม่ คุณลุงต้องข้ามถนนคุณลุงต้องคือเราพูดอะไรกับเขาเนี่ยเขาไม่สนใจเราเลยนะ เขาก็เข็นเข็นเข็นไปอย่างเดียวเลย
ครับ
จนแฟนพี่อ่ะเปิดหน้าต่างตะโกนมา พี่เอ็กซ์ ขึ้นรถ ไอ้แต่เราเนี่ยยังไม่ขึ้น เพราะว่าเรายังแบบ
โมโหอะนะ
ขอเคลียร์หน่อยขอเคลียร์หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
สัก พอเขาตะโกนครั้งแรกเสร็จ เงียบไปพักหนึ่งไม่ถึง5 วินาทีอะตะโกนมาอีกแต่ทีเนี้ย เสียงเริ่มแข็งขึ้นแล้ว พี่เอ็กซ์บอกให้ขึ้นรถ นี่อย่างนี้แล้ว
อืมๆ
นึกออกปะ ก็เลยเอ๊ะเราก็ยังดื้ออยู่อีกนะพี่ก็ยังดื้ออยู่อีกนะ
ครับ
ยังไม่ยอมขึ้นก็คือพยายามจะ พยายามจะทำให้เขาคุยให้ได้อะจนสุดท้ายแฟนพี่บอกว่า มันเป็นคำที่ทำให้พี่เนี่ย ต้องหยุด แล้วก็ต้องเดินกลับมารถ คือแฟนพี่ตะโกนว่า พี่เอ็กซ์ กูบอกให้กลับมาขึ้นรถ
แข็งที่สุดแล้ว
นึกออกไหม <chuckles> แค่ซึ่งปกติ
เออ พอขึ้นกูนี่ก็ต้องไป
<chuckles>
<chuckles> เออ
ใช่ ซึ่งปกติเราจะไม่คุยเราจะไม่มีมึงกูกัน
เออๆๆๆ
แต่พอคำนี้ขึ้นมาปุ๊บ เฮ้ย มันต้องเราก็เริ่มเอ๊ะแล้วใช่ไหม
ครับ
เอ๊ะเอาเราก็ตัดใจเดินขึ้นมารถ พอเดินขึ้นรถมาปุ๊บ ก็สองคนนี้ไม่พูดไม่จาอะไรกันเลยนะพี่ก็ขับรถออกไปเลย ขับรถแล้วพอขับรถออกมาได้แป๊บเดียวเนี่ย แสงไฟที่มันสวนลงมาแสงไฟรถตามท้ายเรามาเริ่มปรากฏขึ้น
เฮ้ย
เริ่มปรากฏขึ้น
เออแปลกเว้ย
ทุกอย่างมันเหมือนกับ ฝนขับไปนิดนึงฝนก็หยุดตก แปลกไหม
แปลกครับ
ทีนี้เราก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะพอเราผ่านมาพี่ก็เริ่มใจเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มคลายลงมาแล้วเริ่มเย็นลงมาแล้ว ปุ๊บ ก็ไปเจอปั๊ม ก็แวะเข้าปั๊ม ล้างหน้าล้างตานั่งพักอะไรกันแป๊บหนึ่ง พอขึ้นรถกลับมาอีกทีก็มาคุยกันในรถว่า เราก็คุยว่าคือสิ่งที่พี่เห็นเนี่ย ก็คือคนแก่คนหนึ่งที่จูงจักรยาน
อืม
เดินไม่สนใจอะไรเลยคือแกหน้าตรงมองไปตรงพูดอะไรด้วยก็ไม่พูดด้วย แต่สิ่งที่ แฟนพี่เห็นก็คือ คุณลุงเนี่ย เข็นจักรยานก็จริงแต่ไม่มีช่วงล่าง
โอ้
แต่ไม่มีช่วงล่าง
โฮ ตั้งแต่ไหนลงไปช่วงล่างตั้งเอะ
ตั้งแต่เอวลงไป
โอ้โฮโล่งโล่ง ใสๆเลยใสๆเลย
โล่งแต่ช่วง คือทีเนี้ยพี่ก็เราก็เฮ้ย
โอ้โฮ
นี่ไอ้ตรงเนี้ยที่เขาถึงบอกว่าเขาถึงใช้น้ำเสียงที่รุนแรงกับพี่ให้เรียกพี่กลับขึ้นมาที่รถไง
เออครับ
เพราะเขาเห็นต่างกับที่เราเห็น
แต่พี่เอกเห็นมีเขามีขาไหม
เราเห็นเต็ม พี่เห็นเต็มตัว เต็มตัว
อ๋อเต็มตัวโอเค
เต็มตัวเหมือนคนเดินจูงจักรยานนี่แหละไม่ได้ขี่นะครับไม่ได้ขี่นะ
อา ครับ
เดิน
ครับ
แต่แฟนพี่ที่เขาอยู่บนรถที่มีแสงไฟสาดไปข้างหน้าเนี่ย เขาเห็นแบบนั้น
อา
แปลกไหม
โอ้โฮเต็มข้อเลยครับ
เออเต็มข้อไหมเต็มไหม
โอ้โฮเต็มข้อเลยว่ะ เออยังไงครับพอไปจอดปั๊มแล้วไงครับ
ก็เราก็คุยกันเรื่องนี้ ก็ เราก็อึ้งแล้วก็รู้เหตุผลว่าทำไม แฟนพี่ใช้คำพูด แบบนี้
ครับ
กับพี่
ครับ
เราก็เข้าใจได้ ก็ปรากฏว่าก็ แต่สุดท้ายก็เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะเช้ามาเราก็ไปทำบุญกันเราก็คุยกันว่าคือหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราคุยในด้านทาง ด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเราอย่างที่พี่บอกตั้งแต่ต้นแล้วก็คือในเรื่องเราอาจจะเห็นในเรื่องของ มุมแสงที่มันหักเหได้
อืม
หรือว่า หรือมันจะมีวิทยาศาสตร์ตรงไหนเข้ามาเกี่ยวข้องได้อีกแต่ถ้าเรามองอีกมุมในมุมของสิ่งลี้ลับ เนี่ยเราก็อาจจะมองว่าอาจจะเป็น สัมภเวสี อะไรที่เขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ บริเวณนั้นน่ะ
อืม
มาปรากฏตัวให้เราเห็น แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย มันไม่มี ใครมาอยู่ตรงนั้นเลยรถไม่มีผ่านสักคัน มืดสนิท แล้วพี่ว่ามันมืดผิดปกติอะมันเงียบผิดปกติอะ
ครับ
มันเหมือนกับเราขับผ่านในช่วง หลุมดำหรือเปล่าเขาเรียกหลุมดำไม่น่าจะใช่หลุมดำ
อืมอีกมิติหนึ่งอะนะเหมือนหลุดไปอีกมิติหนึ่ง
เอออีกมิติ เอออย่างนั้นหรือเปล่า
คือพี่เอ็กซ์รู้สึกว่าณตอนนั้นน่ะ เหมือน ทั้งฝั่งตรงข้ามทั้งฝั่งเราเอง
ไม่มีเลยไม่
มันไม่มีรถเลย
มีรถคือเหมือนเราอยู่กัน
เออแปลกว่ะ
แค่สี่คนเนี่ย
แล้วสายไปเหนือมันต้องมีรถตลอดครับตอนคืนน่ะ
ที่ ถูกแล้วมันยังช่วงเวลามันอยู่ประมาณ น่าจะประมาณไม่น่าเกิน4 ทุ่ม
อืม
ซึ่งรถขึ้นเหนือมันจะต้องมีตลอดอยู่แล้วนะ ใช่ไหม
มันก็มีตลอดนะครับพี่ <chuckles> มันจะต้องมีตลอดนะสายขึ้นเหนือนี่มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า20ปีที่แล้วมันเป็นยังไงแต่ผมก็
อืม แต่ 20 ปีที่แล้วเปลี่ยวจริงนะเปลี่ยวมาก
อา ใช่ไหมๆ
เพราะว่าพี่จะใช้เส้นทางนี้บ่อยคือเดือนหนึ่งอย่างน้อยต้องมี2 ครั้งอะ เราจะต้อง กลับต่างจังหวัดตลอด เดือนหนึ่งเนี่ยนะอย่างน้อย2
สา
ครั้ง
สายนี้ผมก็ไปบ่อยมากเพราะผมต้องปีหนึ่งไปเชียงใหม่ประมาณ2ครั้งอะครับ ก็ต้องขับผ่านแต่ผมไม่เคยกลับผมจะไม่ค่อยขับตอนกลางคืน
ใช่แล้ว พี่อะเป็นคนที่ชอบขับรถตอนกลางคืน
อ๋อ
เรามีความรู้สึกว่ามันเย็นแล้วมันรถมันไม่ติดแล้ว มันขับแล้วมันชิลได้ไง
อาๆๆ
ไปเรื่อยๆเราไม่ได้ขับเร็วอะเราก็ไปใน
ครับ
limit ที่เรา เราสามารถกระทำได้โดยที่ มันไม่อันตรายอ่ะ
ครับๆ
อืม แล้วก็ลองอยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยลองพิจารณาดูว่า มันคืออะไร
อื้อฮือมัน
นะเราคิดได้สองมุม
ได้ได้ครับแต่ถ้าเป็นคนน่ะครับแต่ถ้าเป็นคนน่ะผมว่า
แต่มัน
ก็ไม่น่าจะมีใครใจเด็ดเดี่ยวขนาดนั้นน่ะนะครับ อยู่ดีๆนะครับอยู่เกาะกลางถนนนะให้ทุกคนคิดนะ
ใช่ ใช่
จูงจักรยานอยู่กลางถนนนะ
ใช่
สายเหนือนี่
อยู่ๆหักมาเลย
สายเหนือนี่
อยู่ๆหัก
แล้วอยู่ดีหักซ้ายเลยนะ
เออหักมาเลยหักข้ามแบบ
เออมันเป็นถนนหลักนะ
คือแบบ
ใช่เปล่า
เราเห็นแล้วนะขนาดพี่เห็นแล้วนะเห็นไกลๆเนี่ย เห็นแล้วนะเราแล้วเปลี่ยนเลนมาอยู่ทางซ้ายแล้วด้วยนะ
โอ้โฮถ้าเป็นคนจริงๆก็เหมือน
อยู่ๆแกพรวดออกมาเลยอะพรวดออกมาเลยอะ
เหมือน เหมือนฆ่าตัวตายอะพี่เอ็กซ์
แต่มันไม่ชนนะมันไม่ชนนะมันไม่ได้ชนนะแต่ว่านิดเดียวพี่เห็นเลยว่า
ถ้าทำ อืม
เฉียดนิดเดียวจริงๆอะ เออ
เออเฮ้ยเข้าใจเลย มันก็แปลกหลายๆอย่างแหละครับ1คือเขาหักเข้ามา
อืม ใช่
2คือเราโมโหลงไปพูดคุยแกก็ไม่พูด แกก็ไม่พูด
นี่แหละ นี่แหละ
แกก็ก้มหน้าเข็นไปมันก็แปลกดีอีกครับมันก็นิ่งแปลกๆครับอืม
คือ คือแกเข็นไปแบบ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเราคุยด้วยก็ไม่คุยเหมือนกับเขาไม่ได้ยินเราหรือเปล่าหรือเขาเห็นเราหรือเปล่า มันบอกไม่ได้เลยคือพฤติกรรมแกหายไปเลยอะแล้วพี่ตอนพี่ขับรถออกเนี่ยก็ยังเห็นแกเข็นอยู่รถอยู่นะ
อืมก็ยัง
จูงรถอยู่พี่ก็ขับแซงไปเลยอะ
เออๆๆๆ
เออ แปลกมันเป็นเรื่องที่พี่ทุกวันนี้พี่ก็ยังคิดอยู่ตลอดว่ามันคืออะไร
อาแปลกๆนะเอางี้แล้วกันเอางี้ผมจะเชื่อเอ๊ะของคนเล่า
แปลกไหม
พี่เอ็กซ์กับแฟนพี่เอ็กซ์เนี่ยเอ๊ะไหมคิดว่ามันใช่ไหม
เอ๊ะสิมานั่งคุยกันแล้วถึงเช้าถึงมันต้องไปทำบุญไง
ใช่ ใช่นะ เออใช่ก็คือใช่อะผมว่าผมจะเชื่อ
เออ ใช่พี่ว่าใช่เลยพี่ก็ว่า
เอ๊ะเอ๊ะแรกคนเจอไง
พี่ พี่ก็ว่าใช่
อืม
แต่พี่อะไม่ได้เห็น แบบแฟนพี่เห็นไง
ครับ
พี่เห็นเต็มตัว แต่แฟนพี่ไม่เห็นเห็นแค่ครึ่งตัวครึ่งตัวบน
อืม
ใช่ไหม ไม่งั้นแฟนพี่ก็จะตะโกนใช้คำพูดที่แบบ เร่งเร้าให้เรากลับมาขึ้นรถ
อืม ครับ
อืมนี่แหละนี่แหละอืม
ครับ เฮ้ยสายนั้นผมก็ผ่านตลอดเลย
นี่ก็คือ ใช่ไหมสายเหนือเนี่ยสายเหนือนี่พี่ก็ฟัง ฟังฟังฟังมาเยอะนะ
เกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วยพี่เอก
บ่อยแล้วพี่เนี่ยเป็นคนที่เป็นคนทำข่าวเนี่ย
บ่อยมาก
สมัยช่วง ยังเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ที่จะต้องออกไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เนี่ย คือ บางทีเนี่ยเราเห็น อุบัติเหตุบนท้องถนนสายเหนือเนี่ย
ครับ
เยอะมากนะ
ครับ
คือต้องบอกว่า จะบอกว่าคือพี่เนี่ย ทำเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาก็จริงนะแต่พอช่วงแรกที่เข้าไปอยู่ในช่อง7เนี่ยเข้าไปเป็นผู้สื่อข่าวเนี่ย เราจะไม่ได้ไปประจำที่สายกีฬานะครับ ทุกคนเลยไม่ว่าคุณจะเข้าไปสายไหนสายเกษตรสายการเมืองสายทหาร ก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะต้องไปเริ่มฝึกงานที่สายข่าวอาชญากรรมทุกคน
อืม
เพื่อที่จะ คุณไปเดินทางไปไหนมาไหนคุณเจอเหตุเฉพาะหน้าคุณสามารถจะต้องทำข่าวเนี่ยพวกอุบัติเหตุพวกยิงกันพวกปล้นกันอะไรได้ ได้เลยอ่ะฉะนั้นต้องไปฝึกอยู่ที่สายข่าวอาชญากรรมอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก่อนที่ฝึกเสร็จแล้วก็จะกลับส่งกลับต้นสังกัด
อืม
เออฉะนั้นเวลาพี่ไปทำข่าวต่างจังหวัดเนี่ยเวลาเราเห็น
ครับ
อุบัติเหตุที่มันเกิดซึ่งหน้าเฉพาะหน้าเนี้ย เราต้องจอดรถลงไปทำเลยนะ ลงไปทำข่าวถ่ายภาพเพราะทีมข่าวจะมีช่างภาพเนี่ยติดตัวอยู่คนหนึ่ง แล้วก็ผู้ช่วยก็ทำหน้าที่ขับรถแล้วก็ ขากล้องอุปกรณ์อะไรช่วยกันเนี่ย แต่ทีมข่าวเราจะไปด้วยกันตลอด
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอเหตุ ซึ่งหน้าเนี่ย ต้อง ก็ต้องลงไปทำเลยลงไปทำข่าวผลิตข่าวตอนนั้นเลย
ครับ
นี่มันก็เลยมีผลเราเดินทางกันบ่อยเราเห็นบ่อยไงบนถนนเนี่ยบางทีนะ เออ หนักๆก็มี ก็เจอบ่อยแล้วก็บางทีก็ทำก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาให้แล้วก็ต้องยืนรอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจ
อืม
มาจัดการ ให้เรียบร้อยในเรื่องของคดีความหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอืม
ครับ เออ
อือฮึ
นี่พี่เอ็กซ์เขาบอกว่าเนี่ยสายตากเนี่ยเข้าเถินแม่พริกอะไรอย่างเงี้ยคนเจอบ่อย
เยอะสายนั้นมันเป็นทางตรงด้วยครับตรงนั้นน่ะจากตากแม่พริกเถินที่จะเข้าลำปางเนี่ยมันเป็นทางตรงยาว100
นี่คนส่งมาเนี่ย
กว่าโลเกือบ200 โลนะ
ไม่มี
แล้ว
ไม่มีปั๊มน้ำมันด้วยนะครับ
เนาะใช่
<chuckles>
คุณต้องเติมตั้งแต่ตากอะพอเลี้ยวซ้ายมาเข้าตากตรงนั้นแล้ววิ่งยาวไปนู่นเลย
ใช่ <chuckles> เออ
มันจะไปมีอีกทีแถว
จริง
นู่นอ่ะจะเข้าลำปางแล้วอ่ะ
ถ้าคุณ
100 กว่าโลร่วมร้อยร้อยกว่าห้า180อ่ะ
แล้ว แล้วมันจะจอดตรงไฟแดงเนาะถ้าคุณได้ขวาไปแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับ
ยาวยาวเลย
โอ้โฮ
โอ้ยคุณต้องเติมเลยล่ะ
โอ๊ยโอเคพี่เอ็กซ์ขอบคุณมากครับสายนี้ผมปล่อย
อืม สั้นไปไหมอ่ะ
ผ่านบ่อยมากไม่แหมมันสั้นไปแต่มันเต็มข้อดีจริงๆครับ โอ้โฮมัน
เออ
แม่ แล้วก็เสียบคานแหละครับลูกนี้ครับพี่เอ็กซ์
มัน <laughs>
<laughs> โอ้โฮ
ปั่นโค้งๆนะ
รู้ โอ้โฮรู้เรื่องเลยเสียงน้าหั่งต้องมาแล้วครับ
เออ เออ
<chuckles>
ปั่นโค้งๆเลยเต็มข้อ
โอ้ ขอบคุณมากครับพี่เอ็กซ์แล้วก็ม
ได้
ี ชาวฮุกไฟเนี่ยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะว่าเส้นเนี้ยเส้นนี้เจอกันเยอะแล้วก
เยอะใช่ไหมบ็ น
มีข่าวด้วยว่าแบบชนจักรยานก็มีแถวนั้นนะครับ
อืมใช่ใช่ไหม
เขาไป search ดูเออๆๆมีครับมี
มีป่ะเออพี่ไม่รู้นะตรงเนี้ยพี่ไม่รู้มีใช่ป่ะ
เมื่อ 20 ปีที่แล้ว 20ปีที่แล้วเขาบอก
พี่มีจริงป่ะเนี่ย
เออเขาไปหาเขาไปเช็กข่าวมาเนี่ยครับ
โอ้โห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 
เนี่ยๆ คนฟังส่งมาครับโอ้โฮ
อืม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 
เออมันดีเหมือนกันครับแหมเรื่องนี้ก็จะทำให้ผม
เออ
แบบ
เวลาไปเหนือนะครับเวลาไปเหนือตอนกลางคืนก็จะขับรถระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
ใช่อันนี้ก็เป็นข้อเป็นอะไรอ่ะเป็นคติเตือนใจในเรื่องของการใช้รถใช้ถนน ต้อง บางทีเราก็ต้องระวังนิดนึง นะ
ครับ
ก็ฝากเอาไว้ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับก็ ใช้ความระมัดระวังเพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดได้แบบที่เราคาดไม่คิดไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะบางครั้ง
ครับ
แล้วพี่เห็นเนี่ยจากประสบการณ์การเดินทางบ่อยๆ แล้วก็เห็นแล้วเรารู้สึกว่าความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันรู้สึก หดหู่นะบางทีอ่ะ
ครับ
ฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเดินทางกันด้วย อย่าให้ ความประมาทมันมาครอบงำเราต้องมีสติ
ได้ครับ
ในการใช้รถใช้ถนนฝากไว้ด้วยครับตรงนี้
ครับผมขอบคุณพี่เอ็กซ์มากๆแล้วมีโอกาสเดี๋ยวได้เจอกันพี่เอ็กซ์จอดัรถตึกมีเดียไหมล่ะ
ครับ ครับ มีย ง ใช่จอดที่ลานมีเดียนะครับ
ถ้างั้นนะ ไม่แน่
<chuckles>
ได้สวนกันพรุ่งนี้แหละครับพี่เอ็กซ์
เอ่อ
ได้สวนกันพรุ่งนี้แหละไม่แน่เราผมว่าเราเจอกันเนี่ย
อาจจะเป็นไปได้เป็นไปได้นะโอกาส
หรือผมเจอพี่เอ็กซ์เมื่อเช้าวะผมก็คุ้นๆหน้าพี่เอ็กซ์เลยนะตอนไปเดินผ่าน
เพราะพี่อะ เพราะ พี่อะพี่จอดรถที่ลานจอดรถของตึกมีเดียแต่พี่อะจะชอบเข้าไป แตะบัตรในอาคารของมีเดียด้วย
หรือว่าเมื่อเช้าผมเจอพี่เอ็กซ์วะผมดูรูปพี่เอ็กซ์แล้วเนี่ยผม
พี่จะไปถึงประมาณสัก เจ็ด เจ็ด สักประมาณ6:30อะก่อน7 โมงอะพี่จะต้องไปถึงตรงนั้นละ
พี่เอ็กซ์
อืม
ผมเจอพี่เอ็กซ์นะเมื่อเช้านี้นะเอาจริงๆนะ
จริงป่ะ
<chuckles>
เราเดินสวนกันเหรอ
เออจริงนะผมว่าใช่ไหมผมว่าน่าใช่นะพี่เอ็ก
เดี๋ยวสวนตรงไหน
ซ์ผมไปเซเว่นนะซื้อกาแฟไง ผมไปถึงตั้งแต่ 7 โมงแล้วผมไปซื้อกาแฟไปซื้อหมูทอดอ่ะผมจะเดินข้ามไปตึกมีเดียผมน่าจะเจอพี่เอ็กซ์นะ
ซื้อกาแฟ อ่ะแต่พี่ก็เข้าไปที่เซเว่นนะเมื่อเช้าเนี่ย
เออผมว่า
อืม
เอ้ยผมดูรูปแล้วเนี่ยผมว่าผมเจอพี่เอ็กซ์นะ แล้วเราอาจจะเจอกันบ่อยกว่านั้นอีกนะพี่เอ็กซ์เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวกราบริมถนนเลยครับพี่เอ็กซ์ <laughs>
<laughs> เออเออ พรุ่ ง พรุ่งนี้พี่ไม่ได้เข้าออฟฟิศพอดีพรุ่งนี้พี่มีภารกิจที่สำคัญนิดนึงเลยไม่ได้เข้าออฟฟิศ
อ๋อเหรอ อ๋อได้เลยครับเอ็กซ์เดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันแถวมีเดียช่อง7ครับเอ็กซ์วันนี้ขอบคุณมากครับเป็นเกียรติที่สุดครับ
เออ มีเดียเนี่ยได้แล้วเดี๋ยวมามันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจอันนี้ก็หลอนเดี๋ยวไว้เอาไว้คราวหน้าแล้วกันเดี๋ยวให้เจกติดต่อมา
ได้ครับได้ครับเอ็กซ์ครับถ้าขาดผู้ประกาศข่าวกีฬาก็บอกผมนะครับเอ็กซ์
อ่ะ ได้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 
<chuckles> ครับ ครับผม
<chuckles> ยินดีก็ฝากนิดนึงฝากก็ในเรื่องของสนามข่าวกีฬานะของทางช่อง
ขอบคุณมาก โอ้ได้เลยครับ
7 HD
เออ
8:20 ถึง 8:30
นี
จันทร์ถึงศุกร์เป็นรายการกีฬาที่
่
ก็เขาจะเหมือนกับวาไรตี้อะนะ
ครับ
วาไรตี้กีฬามีหลากหลายกีฬามีภาพกีฬามันๆนู่นนี่นั่นอะไรให้ชมกัน
ครับผม
สนุกดีเฮฮาดี
อา
ฝากด้วยฝากด้วย
จัดคู่กับใครครับเบค
กับคุณสอนสวรรค์
อ๋อพี่สอนสวรรค์โอเค
คุณสอนสวรรค์ สอนสวรรค์ภูวิจิตรแล้วก็จะมีน้องเบนสันติราช
อืม
มาแจมสลับกับพี่บ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอ็กซ์ เดี๋ยวพี่เอ็กซ์จัดเองแล้วเหรอครับเป็นบรรณาธิการขึ้นมาจัดเองแล้วปีนี้เปล่า
เออ
เพราะก่อนหน้านั้นไม่รู้สึกว่าเป็นไม่ใช่พี่เอ็กซ์ใช่ไหม
เป็นพี่ มาเขาปรับรูปแบบใหม่
อ๋อโอเค
มาเพิ่งมาจัดปีนี้แหละตั้งแต่ต้นปีนี้มาทำมาได้สัก
เหรอ เหรอ
ก็กี่ปีกี่เดือนแล้ว9 เดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่มกรา1
อ๋อ
มกราเนี่ย
โอเคเลย
คือ จัดเองหมดเลย
ได้เลยครับพี่เอ็กซ์เดี๋ยวได้เลยสนามอะไรนะ
อืม สนามข่าวกีฬา
สนามข่าวกีฬาตอนเช้าโอเคพี่เอ็กซ์
ใช่
ได้ครับ
ลองดูฝาก ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับถ้ามีโอกาส
ครับพี่เอ็กซ์
ช่อง 7 HD กด35ครับ <laughs> โฆษณาซะหน่อย
เออเดี๋ยวเจอกัน ผมว่าเดี๋ยวเราเจอกันเร็วๆนี่แหละผมว่าผมเจอพี่เอ็กซ์แล้วล่ะเอออาจจะเจอกันไกลๆเออ
ได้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  วัน วันพฤหัสวันพฤหัส
ได้พี่เอ็กซ์
วันพฤหัสที่เข้าออฟฟิศ
เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรออยู่ลานจอดมีเดียเลยพี่เอ็กซ์
พฤหัสศุกร์ เออได้ได้พี่จะไปถึงประมาณนัก6:30 6:40เนี่ยประมาณนี้
ได้เลยครับพี่เอ็กซ์โอ้เจอกันแน่นอนครับ
เดินเข้าไปรูดบัตรที่ตึกมีเดียนี่แหละ
ได้ ขอบคุณมากๆครับพี่เอ็กซ์ครับไว้เจอกันครับ
อืม ครับผมเดี๋ยว เรื่องต่อไปก็สนุกนะเดี๋ยวติดตามกันเดี๋ยว
ได้ครับพี่เอ็กซ์ โอ้ได้เลยพี่เอ็กซ์
ให้อาเจกเขา ประสานกับพี่อีกทีว่าพี่ได้วันไหน
ได้เลยครับพี่เอ็กซ์ได้เลยยินดีมากๆครับพี่เอ็กซ์
อืม ครับยินดียินดีเช่นกันครับ
ครับสวัสดีครับพี่เอ็กซ์
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับส่วนใครถ้าอยากลงโฆษณากับคืนเผาผีโทรเข้ามาเลยที่เบอร์ 099-416-2392 รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน